สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะครับช่องครูกลด แชนแนล จะมานำเสนอ ชีวประวัติของพระราชสังวราภิมลนะครับหรือว่า ท่านหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ ก่อนที่ท่านจะฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้จัดทำนะครับ ท่านผู้ฟังครับพระราชสังวราภิมลหรือว่า หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นชาวสมุทรสงครามนะครับ ท่าน มีนายลอยแล้วก็นางทัพเป็นบิดามารดา ท่านเกิดเมื่อวันอังคารขึ้น15ค่ำเดือน5ปีกุล ตรงกับวันที่27เดือนมีนาคมพุทธศักราช2430นะครับ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวม2ท่านนะครับโดยท่านเป็นคนโตนะครับ มาดูสมัยวัยเยาว์นะครับ ท่านหลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านเกิดประกายแห่งสติปัญญา และลักษณะความเป็นผู้นำของท่านได้ฉายแววออกมาตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ ดังเป็นที่ประจักษ์แก่บิดามารดาและญาติญาติว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งว่องไว ประจำนิสัยมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรู้จักแยกแยะรู้จักผิดชอบชั่วดีมิเคยสักครั้งที่จะนำความหนักใจมาให้กับบิดามารดา ชอบที่จะติดตามบิดามารดาไปวัดอยู่เป็นประจำ ท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญูท่านเป็นผู้ที่มีความขยันมานะอดทน มีน้ำใจเสียสละ มีวาจาไพเราะสุภาพอ่อนโยนเสมอ ท่านจึงเป็นที่รักยิ่งของบิดามารดาหลายครั้งที่ท่านแอบไปเพียงลำพังนะครับเพื่อฟังการสวดมนต์ของพระภิกษุสามเณร จนถึงกับสามารถท่องจำได้อย่างแม่นยำ ในบางบทบางตอน และถึงแม้ท่านจะเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม ท่านก็หาได้มีจิตใจฝักใฝ่สตรีเพศตรงข้าม โดยเหมือนที่รุ่นเดียวกันนะครับ จึงนับว่าเป็นนิมิตหมายแห่งการดำเนินสู่มรรคทาแห่งการตัดวัฏฏะอย่างสิ้นเชิง การศึกษานะครับเมื่อครั้งวัยเยาว์ท่านหลวงปู่โต๊ะ ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนเบื้องต้นอยู่ที่วัดเกาะแก้วปากคลองบางน้อยตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ครั้นต่อมาบิดามารดาได้เสียชีวิตไปหมด พระภิกษุแก้ว ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงตาแก้วโมง ซึ่งเป็นญาติกับท่าน ได้จำพรรษาอยู่กับพระอุดรคณารักษ์ที่วัดเชตุพน ได้นำท่านมาฝากไว้กับพระอธิการสุขเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพี มาตั้งแต่หลวงปู่โต๊ะคนเดียวส่วนนายเฉยนั้นคงอยู่ที่วัดเกาะแก้วตามเดิม พระอธิการสุขกับพระภิกษุทรงแก้ว ท่านทั้งสองเป็นเพื่อนรัก ที่ใคร่สนิทสนมและเคารพนับถือกันมาก ในระยะที่นำมาฝากไว้ที่วัดประดู่ชิมพีนั้นอายุของท่าน เพียง 13 ปีเศษเท่านั้นเองนะครับ ครั้นเมื่อท่านมีอายุย่างเข้า 17 ปี ก็ได้ทำการบรรพชาเป็นสามเณรณวัดประดู่ชิมพี เมื่อในปีพุทธศักราช 2477 โดยมีพระอธิการสุขเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีในสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ท่านนะครับ ซึ่งเมื่อท่านได้รับการ บรรพชาเป็นสามเณรท่านก็มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระปริยัติธรรม ท่องพระสูตรต่างๆได้อย่างแม่นยำและว่องไว และท่านหลวงปู่โต๊ะ ท่านก็มีความประพฤติไม่เป็นที่หนักใจแก่หมู่คณะ สนใจในการเจริญสมาธิกรรมฐานอย่างมุ่งมั่น ความในข้อนี้พระอาจารย์พรหม ผู้ซึ่งอบรมสอนสมาธิกรรมฐานให้กับท่านในสมัยนั้น ถึงกับเคยกล่าวไว้ว่า แทบทุกคืนจะเห็นสามเณรโต๊ะหลบไปนั่งกรรมฐานเพียงลำพังในโบสถ์ บางครั้งก็เห็นไปเดินจงกรม อยู่ในป่าริมคลองบางหลวงเพียงลำพัง พระอาจารย์พรหมยังได้กล่าวอีกว่าสามเณรโต๊ะมักชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆพูดน้อย แต่ช่างซักถามในข้อธรรมต่างๆครั้นเมื่ออายุ 20 ปี ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับ ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดประดู่ชิมพีเมื่อวันอังคาร ขึ้น7 ค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 เวลา 15:30 น.โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทาน วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ วัดนวลนรดิศเป็นพระกรรมวาจา พระครูธรรมวิรัต วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวจา มีฉายาในพระพุทธศาสนาว่า อินทสุวรรณโน เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมปฏิบัติหลักธรรมด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยจิตที่มุ่งมั่น มีความมุ่งหวังที่จะบรรลุสู่แดนเกษม ต่อมาพระอธิการ คำเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีในสมัยนั้น ได้ลาสิกขาบทออกไป ท่านจึงรับภาระหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพี เมื่อท่านมีอายุได้ 26 ปี พรรษา 6 และมีฐานานุกรมที่พระใบตีกา ท่านได้รับภาระเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีสืบมา จนถึงแก่การมรณภาพและท่านจะมีภาระหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์ ท่านก็มิย่อท้อต่อการศึกษาและการปฏิบัติทั้งทางคันธุระและวิปัสสนาธุระ ด้วยความมุมานะจนสอบได้นักธรรมตรี ได้เมื่อปีพุทธศักราช 2455 ครั้นเมื่อพระอาจารย์พรหมผู้ซึ่งได้การอบรมสมาธิกรรมฐานแก่ท่านได้มรณภาพไป ท่านก็ได้ออกแสวงหาศึกษาวิปัสสนาและฝึกกรรมฐานนะครับ ต่อมานะครับ ท่านหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ได้ออกธุดงค์ ในขั้นต้นท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปศึกษากับพระอาจารย์รุ่งหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครครับ จากนั้นก็ได้ไปศึกษาวิปัสสนากับหลวงพ่อโหนงวัดอัมพวัน วัดคลองมะดันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี และได้ธุดงค์ไปทางเหนืออีกหลายท่าน พร้อมทั้งศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์หลายอาจารย์ด้วยกันซึ่งในระยะนั้นหลวงปู่ก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดประดู่ฉิมพี นอกจากเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้ว จากนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปทางภาคใต้และได้จำวัดอยู่ที่ปัตตานี จากนั้นท่านก็เลยไปจำพรรษาอยู่ที่สิงคโปร์หลายปี เมื่อหลวงปู่กลับมาจำพรรษาที่วัดประดู่ฉิมพีตามเดิมแล้ว ท่านได้สร้างรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งทำด้วยไม้สักประดับมุก และได้นำไปประดิษฐานไว้ที่วัดในประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบันนี้รอยพระพุทธบาทจำลองได้กลายเป็นวัตถุโบราณไปแล้ว เมื่อหลวงปู่โต๊ะได้อุปสมบทแล้วใหม่ๆได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นคือไข้ทรพิษหลวงปู่ท่าน ได้เป็นโรคนี้เหมือนกัน และเป็นชนิดร้ายแรงด้วยนะครับท่านผู้ฟัง แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยก็ว่าได้ เมื่อถึงเวลานอนต้องใช้ใบตองรองนอน ต่อจากนั้นท่านได้ตักเอาน้ำขึ้นมาแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าจะมีชีวิตอยู่ ขอให้จงเกิดมีนิมิตเห็นพระ ถ้าจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ขออย่าให้ได้เห็นอะไรเลย และในคืนนั้นเองหลวงปู่ท่าน ก็ได้นิมิตไปว่า หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ได้มาประพรมน้ำมนต์พระพุทธมนต์ให้ ครั้นรุ่งเช้าท่านก็ได้เอาน้ำพระพุทธมนต์ ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ทางศีรษะนอน ขึ้นมาฉันและประพรมอีกครั้งหนึ่ง นับแต่นั้นมาโรคดังกล่าวก็ได้ทุเลาเป็นปกตินะครับ ปฏิปทาและจริยวัตรของท่านนะครับ หลวงปู่ท่านเป็นผู้เยี่ยมด้วยความสะอาด แห่งความประพฤติทั้งกายทั้งวาจาและก็ทั้งใจนะครับ และเยี่ยมด้วยจิตซึ่งทรงไว้ด้วยคุณธรรม กล่าวคือศีลสมาธิปัญญา วิมุตติและวิมุตติญาทัศนะ ตามลำดับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคตผู้งดงามด้วยความประพฤติทั้งภายนอกและภายใน ไม่มีที่ติ ท่านมีความองอาจกล้าหาญ ต่อการละชั่วทำดีดำเนินตามรอยบาทวิถีที่พระศาสดาพาดำเนิน เป็นผู้ซึ่งตรงต่อตนเองและต่อพระธรรมวินัย อยู่ที่ใดไปที่ใดมีสุขโตเป็นที่รองรับ มีโอชารสแห่งธรรมเป็นที่ซึมซาบมีความสว่างไสวอยู่ด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องส่องทาง ถ้าเป็นผู้เทิดทูนศาสนาธรรมไว้ ได้ทั้งทางปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอย่างเต็มความภาคภูมินะครับ ครับท่านผู้ฟัง ท่านหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่ท่านเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วย อุปจารณยธรรมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัวในเรื่องนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัด ในพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งในครั้งนั้นได้มีการไปมาหาสู่กันอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ได้ไปพบปะสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็น พระศาสนาโสพล จนถึงกับกราบอาราธนาให้หลวงปู่ไปสอนกรรมฐานบรรยายธรรม เป็นประจำที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่หลวงปู่ท่านก็ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่พรรษาอายุการท่านมากกว่า การปฏิบัติธรรมของท่านนะครับ พระราชสังวราภิมล ท่านสนใจศึกษาด้านวิปัสสนาธุระ มาตั้งแต่ตอนที่ท่านเป็นสามเณรนะครับ เท่าที่ทราบท่านศึกษากับพระอาจารย์พรหม วัดประดู่ฉิมพีก่อน พระอาจารย์พรหมมรณะไปแล้ว จึงไปศึกษากับหลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครและออกธุดงค์ไปทางภาคเหนือหลายครั้ง ต่อมาได้มารู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อสด คือพระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำ ซึ่งมีอายุแก่กว่าท่าน4 ปีหลวงพ่อสดได้ชักชวนท่านให้ไปเรียนกับพระอาจารย์หนุ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีอีกระยะหนึ่ง หลังจากนั้นท่านก็กลับมาปฏิบัติจิตภาวนา โดยตัวของท่านเอง ที่วัดต่อมา แม้ว่าท่านจะมีภารกิจในด้านบริหารหมู่คณะ สงฆ์และการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่น ส่วนมากก็ตาม ท่านก็หาได้ละเลยเพิกเฉยส่วน วิปัสสนาธุระ ไม่คงขมักเขม้นฝึกฝนอบรม ตาม โอกาสอันควรตลอดมา จึงปรากฏว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจพระศาสนาส่วนนี้อยู่รูปหนึ่ง และโดยอัธยาศัยที่เคยอบรมด้านวิปัสสนาธุระมา มาก จึงได้รับอาราธนาให้เข้าร่วมพิธีประสิทธิ์มงคลต่างๆแทบทุกงานทั้งในกรุงหัวเมืองตลอดจนถึงต่างประเทศ เมื่อบั้นปลายชีวิตนะครับ พระราชสังวราพิมลหรือว่าหลวงปู่โต๊ะ อยู่ในสมณเพศมาตั้งแต่อายุได้ 17 ปี ท่านได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยมีความรู้แตกฉานลึกซึ้ง และถือวิปัสสนาธุระเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตอันยาวนานถึง 94 ปีของท่าน ท่านเป็นรัตตัญญูผู้รู้กาลนาน เป็นครูของสาธุชนทุกหมู่เหล่า เป็นที่เคารพบูชาศรัทธาเลื่อมใสของบุคคลทุกเพศทุกวัยทุกชาติชั้น นับตั้งแต่สามัญบุคคล จนถึงองค์พระประมุขของชาติ